คลิปนี้นะคะก็จะบอกวิธีประหยัดเวลานะคะด้วยการเลือกฟีเจอร์นะคะที่มันช่วยนะคะให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ฟีเจอร์นี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะออกแบบนะคะได้ทั้งโพสต์ Facebook Story Instagram เอ่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้ในครั้งเดียวนะคะ
เข้ามาที่หน้าแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าตรงโซเชียลมีเดียค่ะ สร้างด่วนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ พอมาเลือกตรงนี้เลยนะคะ Post Instagram นะคะ Story นะคะ Post Facebook หน้าปก Facebook นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องมาเพิ่มข้อความหลักก่อนนะคะ ข้อความที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยค่ะ แล้วนะคะ เราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ เราก็สามารถที่จะแทรกรูปภาพนะคะ เข้าไปในเทมเพลตของเราได้นะคะ โดยการกดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นไปที่หน้าอัลบั้มภาพของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกโลโก้นะคะ ชุดข้อมูลแบรนด์ของเรานะคะ ที่เราได้อัปโหลดไว้นะคะ อ่า แล้วก็กดต่อไปได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกหมวดหมู่นะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหนเนาะ สง่างาม ความสนุก ทันสมัย เรียบง่าย เลขาคณิต หรือว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ อ่า พอเราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็กดต่อไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกชุดสีนะคะ อ่า ชุดสีที่เราอยากให้ใส่เข้าไปนะคะ ฟอนต์ที่เราอยากได้นะคะ เอาก็เลือกเป็นฟอนต์นี้เนาะ มันจะมีให้เลือกแค่นี้นะคะ แล้วก็กดเลือกไป แล้วก็กดพื้นผิวได้เลยค่ะ พื้นผิวตรงนี้ก็คือการดาวน์โหลดงานนะคะ อ่า ถ้าเราอยากดาวน์โหลดไปใช้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะดูคอลเลกชันนะคะ ไว้สำหรับแก้ไขงานนะคะ เราก็กดดูคอลเลกชันตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาเด้งที่หน้า Canva นะคะ งานออกแบบมันก็จะมาเด้งตรงนี้นะคะ นี่ เราก็คลิกเข้าไปแก้ไขได้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ มันสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบรูปแบบแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการจัดรูปแบบให้เราอัตโนมัตินะคะ
ถ้าใครนะคะชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ